ลาวาบัก ร้านบริการเติม Robux โปรโมชั่นสุดคุ้ม VIP Server Rate 5 ขั้นต่ำเพียง 20 บาท และยังมีบริการส่ง game pass rate 5 ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ บริการจำหน่าย ID ไก่ตัน Blox Fruits หากลูกค้ามี rank VIP จะได้รับส่วนลดในการสั่งซื้อ 5% สนใจใช้บริการลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ
Trash this document, ignore the document, shred it,
Baba Booey.
just think it doesn't exist.
โหโคตร ไว
It would be a shame.
<laughs>
Shifted.
อะไรออกซิเจน
บอกหยิบโบนัส
เหรอ
Maybe the door was unlocked, you forgot to lock it, someone broke in.
ประจำบน โต๊ะพี่หยิบ ไปได้ 5,000
You know, those unfortunate events that
ให้อ้ายไปไหน
อ่ะพี่เราอยู่ไหน
เลี้ยวขวา ซ้ายเนาะ
ไปแล้ว
มาพี่มา
โอ้ย
ไอ้ที่ออกซิเจน
ออริเจนกล้อง
โอ้ย
เออมันร้องแล้วมันร้องแล้ว
เฮียมันดำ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 มันดำ มันดำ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 แล้วมันดำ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 
อันนี้พี่รัฐเป็นผู้
ไปไหนต่อ
ดำ
หญิงใช่ไหม
ใช่ใช่
มันไป
ดำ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 
พี่วิ่งพี่วิ่งพี่วิ่งพี่
อี
ไม่ทันแล้วโดนแดก
ฟ็อกซี่เหรอ
มันดำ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 
แอบไม่ได้ด้วยอยู่ใกล้เกิน
ฟ็อกซี่ไง
อยู่ใกล้ก็แอบไม่ได้อะเกมนี้ต้องแอบก่อนใช่ไหม
ไม่รู้อะตอนพี่เก่งเข้าใกล้กระท่อมันแอบไม่ได้
ไอ้นี่ด้วยอ่ะมันมีกล่องกด
เชียนเปิดประตูได้ไหม
กล่องชิป พับเป็ดพับเป็ด เลย
เดี๋ยวจัดการให้ easy ชิวๆ
เฮ้ยฟ็อกซี่ฟ็อกซี่ทุกคน
<laughs>
ตาย
เหี้ยใครมันหัวเราะวะ
ฟ็อกซี่ต้องแก้ทางไงอ่ะ
ฟ็อกซี่เราถ้าให้คิดตามหลักเกมจริงๆมันก็ควรจะดูกล้องมันบ่อยๆอ่ะ
แต่มันอยู่ในห้องเลยนะเมื่อกี้ มันเหมือนงัดอะไรบางอย่างในห้องเรา
ตัวเกมจริงฟ็อกซี่จะมุ่งไปหน้าไอคนที่ดูกล้องอ่ะ
ซี่ไม่ชอบแสงไฟต้องเอาไฟไปส่องหน้า
อ๋อกระพริบกระพริบไปนะ ปิดอ่ะแล้วเมื่อไหร่ไฟจะติดอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นใกล้ละใกล้ละห้า
แม่กูไม่ใช่หรอกกู
สี่ สามสองหนึ่ง
อีกอันหนึ่งเก่งอ๋อครบแล้ว
ปิดละ
แล้วทำไมกูไม่ติดวะ
ไม่มันรอเวลามั้งเปิดสองอันแล้วเนี่ย
อย่า
โอ้ อยู่เต็มเลยมันอยู่หน้าบ้านเราเต็มเลย
<laughs> ฟ็อกซี่นะหนึ่งตัว
สองตัว เยอะ
ไอ้ไอ้โดนไอ้หมีด้วยใช่ไหม
ไอ้เฟซี่เฟรดดี้ฟ็อกซี่สองตัวเลย
โอเคกูออก
<laughs> พี่รัฐ อยู่ไหน
<laughs> อยู่เฝ้าห้องเฝ้าห้องกับแจ
เงินก็ฝากดูหน่อยนะว่าถ้ามันมาห้องอะไรวะถ้ามันมาห้อง part of part and service อะ
อ้าว
แกพี่เห็นฟ็อกซี่มันทะลุกำแพงเมื่อกี้ทางซ้าย
ทำไมพี่รัดนอนอ่ะ
อ๋อ
เรารู้กำแพง
ใช่ดุมดมดมนะกล้อง
ที่ที่ปลอดภัยที่สุดตอนนี้
มี
กล้อง
น่าจะเป็นไอ้นี่มั้ง
มันวิ่งแล้วกล้องมันวิ่งมันออกไปแล้วมันออกไปแล้วระวังนะแก
ห้องพี่เก่งน่าจะปลอดภัยสุดแล้วมั้งตอนเนี้ย
มันเดินอยู่ทาง ซ้ายมันเดินอยู่ทางซ้ายมึงกล้องระวัง
ชิลสุดละ
ไม่ผมมีละ
แต่ว่าคืนต่อไปพี่ไม่ชิลนะครับ
เออ เออใช่ ไม่มีตัวอะไรมาเลยของพี่เก่งอะ
พี่ได้เห็นไหมผมเดินไปปุ๊บไม่เปิดเลยอะ
ปั่นเลย
จ้า
ไปรอบแรกโดนบันนี่ดักไปรอบสองโดนบันนี่อีกแล้ว
<chuckles>
จะไปรอบสามโดนฟ็อกซี่ <chuckles> มันวิ่งไปทางซ้ายมึงเลยกล้อง
อ๋อ
ตรง
นี่คืออะไรอ่ะ
อะไรอะ
ก่อน ยอมรับไป อู้ได้1,000
อย่างแพ้
แต่ผมคิดว่ามันน่าจะไม่มาหาเรา
มันยืนเว้ย
พี่เห็นไหม ถือไฟฉาย
เออมา
ถือไฟฉายรอเลย ถ้ามันมาพี่ถือไฟฉายรอเลย
ทำไมอ่ะ ไว้ส่องหน้ามันได้ใช่ไหม
จ้า
ใช่ใช่ผมจะเทสดูว่ามันกลัวไฟฉายหรือเปล่าไง
ไอ้เฟรดดี้อยู่ไหน
ดูนะพี่ดูนะพี่ว่ามันกลัวเปล่า นี่ไหนวะผมไม่เห็นมันหรอวะ
เห็นอะไรเลยกล้อง
เนี่ย
เฮ้ยไอ้น้องมานี่ดิ
ดู
ปั๊บเห็นไหมเห็นไหมมันกลัวพี่ พอเราปิดปุ๊บอะมันก็อันนี้
ทำไง มาไม่ได้ตื่น
เป็นตัวเหรอ
<laughs>
เอา
<chuckles> เชี่ย
เอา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 
<chuckles> สักพักเปิดสักพักแบบแม่งว้าวเข้ามา
เนี่ยถ้าพี่หันหลังมันก็จะ
อืมมาแล้ว
มากินตับพี่
อุ้ย
อะไรอะ
เอา
ง่ายกว่าเดิมละ
เอา
ตัวอะไรอะ
ต้องการความช่วยเหลือป่ะพี่
<laughs>
อ๋อโดนกินเหรอ
มาซะใกล้เลย
ที่ไม่โผล่เลยกล้อง
พี่ผม
ฮะเดี๋ยวก็มองอยู่นี่
แถวอาร์เคดมีไหมพี่จะเดินออกไปข้างนอก
มันเข้ามาใกล้พี่เกินไง ระวังเด้อไปประตูอย่า
นั่น
<laughs>
มันไม่ใช้ไม่ได้อะมันมากันเต็มเลย
เอา งั้นก็ตายดิประตูไม่มีอ่ะ
ฟ็อกซี่เก็บไฟ
เอาแล้วพี่เก่งตีเครื่องเลย
เราเอาไฟส่องฟ็อกซี่ได้เหรอ
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนี้ อุ้ยไม่ใช่ตอนนี้ดิโกลเด้นเฟรดดี้ขอร้อง
นี่แหละเกรียนมากกูไม่ชอบมันเลย
โอ้โห
หาย
รอ
ที่เด็กโอ้โห
ไม่ได้กลัวนะแต่แบบ มันหัวร้อนอะตอนที่มันมาดักอะ
ใช่
ไม่ใช่ทางฟีดอะเราอยู่อย่างเงี้ย
ใจเย็นใจเย็น พระเอกกำลังไปพระเอกพระเอกพระเอกจะตายพระเอกโอ้โอ้โอ้
<laughs>
เอ้ยมาแก
ไม่ได้
เฮ้ยหนีไม่ทันจะเข้าตูนได้อยู่แล้ว
เก่งพี่เห็นเก่งแบบโดนดึงคาตู้เลย
กำลังเปิดเลยกำลังเปิดตู้
เดิน โดนเซิงตูดคาตู้เลย
มันแคมป์เลยนี่หว่า
<laughs>
อยู่เดียวเลยฮัลโหล
เฮ้ยพี่รีเลยรีเลยเดี๋ยวผีนั่นมาผีเวรโอเคเรียบร้อย ติดติดดิวะติดดิวะ
อ๋อกูยังไม่ได้ใส่
โอเค ยอดเยี่ยม
<coughs> เปิดภาพต่ำไฟฉายแทบไม่เห็น
จริง
ชิกะมันเดินผ่านหน้าห้องพี่ไปวะแล้วมันก็ไม่สนด้วย
ไฟใกล้หมดแล้วนะเก่ง
อ้าว
แบบเดินเดินแบบทีโพสไปเลย
<laughs> ไม่มีแขนดิพี่
ใช่กางแขนไปผ่านไปเลยเมื่อกี้
จะได้มี4อันก่อนใครเลยภูมิใจมาก
นี่คืออะไรวะ
เหมือนแต่ละชั่วโมงเดินไปแค่1 นาทีปะถ้าให้เดา อุ้ย
โอ้
โอ้โห
<laughs> โอ้ย 1,300
1,200